ครับพี่น้องครับบรรยากาศ สวนบ้านแม่หญิงสวนสุภากาญจน์ครับ บรรยากาศช่วงแรกครับ ประมาณ หกโมงเย็นนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปครับเนาะ ครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี สามแล้วครับเนาะ นี่ครับ มีโอกาสมาเที่ยวครับ บ้านแม่หญิงสุภากาญจน์ครับ อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีครับผม บ่าวเอก็มีโอกาสได้มา แคมปิ้งเนาะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่ก็เป็นสมนักท่องเที่ยวเพิ่น มาจองไว้นะครับนี่ วิวบรรยากาศ ครับพี่น้องบรรยากาศนี่คือนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มากางเต็นท์เนาะแคมป์ บ่าวเอพาถ่ายเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศรอบๆให้เบิ่งครับพี่น้อง เป็นโซนของไผของมัน อันนี้จะเป็นโซนดี โซนนี้จะมีลมเดินครับ กล่องมันรับแสงไหนเนาะ ขึ้นอยู่กับแสง ครับพี่น้องบรรยากาศเว้ย เออบรรยากาศ ทะเลสาบมังกรดำ ไปย่างมาดิพานางเอกย่างเลาะ
นางเอกประจำช่อง
นางเอกประจำช่อง ไปย่างมึง มันเป็นไปทางนี้บ่ล่ะ
อุ้ยเรื่องตกใจหมด
มันเป็น มันเป็นมันเป็นโฟมไหม
วิ่งแล้ว
<laughs> เป็นปอมลอยไปดิ
คอยวิ่ง
คนมาเมาเหล้านี่เซ่ตกเนี่ย
สายฮาด้วยนะนี่
คือพี่น้องเอ้ย บรรยากาศช่วงค่ำเนาะพี่น้อง ไป เป็นจุดนักท่องเที่ยวเพิ่นมาแคมป์กันเนาะ ไปทางไหนวะนี่ นู่น จุดนั้น
ไฟแรงไปนะพี่เดี๋ยวคิว ยังไม่มีครับ ไม่เป็นไรพี่ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเก็บตรงนี้เดี๋ยวผมกางตรงนี้นะ
เห็นว่าเขาพาลูกเขามาเห็นบ่นั่งเล่นแฮะกินฮอดที่แน่ๆ
นี่ครับ พาลูกพาเต้าพาครอบครัวมาเที่ยวครับพี่น้อง มาแคมป์ เป็นโซนไผโซนมันครับพี่น้อง มีโอกาสมาเที่ยวครับพี่น้องบรรยากาศสวยงามครับ ท่านก็มีกัน บริการปั่นเป็ดเรือเป็ดนะครับพี่น้อง ไปได้บ่นี่ ปึ๊บ <laughs> เฮ้ยเสียวเสียว
ไปสิพอย่างเจ้า ไปสิพอย่างเจ้าพอย่าง
เฮ้ย
มันวิ่ง
พี่น้องบรรยากาศ ตะเวนตกดินเนาะ พูดทางคุณก็เป็นจุดนักท่องเที่ยว <laughs> ไปก่อนเว้ยเสียวเสียวเสียว เสียวเสียวเสียว
ปีนท้องบ่หนีว่าเอา
โอ้ นี่ครับพี่น้องเป็น นักเที่ยวหลายครับวันนี้วันหยุดครับเนาะวันอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่ วันเสาร์วันเสาร์โอ้ เบาผิดเบาถูกเดี๋ยวมานี่ ขอไปเดี๋ยวพี่น้องเด้อ วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามกราคมครับ นักท่องเที่ยวกลางเต็นท์ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเหมือนกันครับอันนี้จะเป็นคลิป อี พี สามเนาะ คลิป อี พี สาม ตะลุยทั่วบรรยากาศแคมป์ บ้านแม่หญิงสุภากาญจน์ ห้องน้ำสะดวกสบายครับสะอาดน้ำ มีหม่อง อาบน้ำกะ สะอาดครับ เนี่ยจุดจอดรถนักท่องเที่ยว ครับโอ้ยบรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง มีโอกาสมาเที่ยวครับผม บ่าวเอกอะครั้งแรกคือกันที่ได้มา กะบ่ฮู้ว่าสถานที่ หม่องใดมันเป็นแนวใดเนาะกะ ชมบรรยากาศไปนำกันครับบ่าวเอกครับ นู่นแคมป์บ่าวเออยู่ทางนู้นครับ ทีมงาน
ไงล่ะ
ไปย่างไปทางนู้นกันกลางกลับ
นอน
มีห้องนอน วี ไอ พี สามารถจับจองได้ นี่ครับบรรยากาศ นักท่องเที่ยวหลายครับมื้อนี้ อยู่เป็นจุดไผจุดมันครับ มีโซนนี่โซน A A B C D E มีฮอดโซน E ครับเนาะนี่ครับ ไปลองไปเบิ่งทางทางปั่นเป็ด พาพี่น้อง เลาะบรรยากาศเนาะ อี พี นี่ เป็น อี พี สาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเอเด้อบ่าวเอให้มีกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม นี่ เนี่ยย่างมาทางนี้เบิ่ง มาเบิ่งบรรยากาศฝั่งทางนี้ นักท่องเที่ยวหลายครับพี่น้อง จะมีจุดบริการกาแฟนำครับทางนั้น กาแฟ อาหารตามสั่งครับ นี่อันนี้จะเป็นทางเข้ามานะครับเนาะ สุภาการนี่ จุดท่องเที่ยวเห็นปะ จุดท่องเที่ยวที่ใกล้ที่สุดนี่ จุดท่องเที่ยวที่ใกล้เคียง ห่างจากบ้านแม่หญิงสุภากาญจน์ น้ำตกเขาสะเมาก็มีครับ ห่างจากนี้ประมาณสามสิบห้ากิโล ไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเหมือนกัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเออ กดติดตามให้เบาอีดำนะครับ อู้บรรยากาศ สวยงามอีดีครับพี่น้อง พื้นทางนี้ มีโอกาสมาเที่ยวครับ บ้านแม่หญิงสุภากาญจน์ อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีครับ บ่าวเอกก็ หยุด งานเนาะเหมือนนี้ ถ่ายถ่ายรูปไปนั่งเอกกันก่อน <laughs> เอา มา ไปเจ้าส่งไหน นี่บรรยากาศ
เอาเหรอวะ
เอานึกว่าผู้ใด
เอามาตอนไหน
เอา
โอ้ยเหนื่อยไหม
มา อุ้ยอุ้ย
เอาไหม
ไอ้ยา
ใบเอียง อะไรวะ
ยัง
เอาไป
ถ่ายรูปให้ นางเอกคนหนึ่งกันเอา หนึ่งสอง ไป นี่ฮอด ทางนี้เป็นโซนทางนี้ครับ อู้ยพี่น้อง สายแคมป์สายถ่ายรูปนี่ครับมาหม่องนี้บ่ผิดหวังครับ สวยงามครับ มีจุดบริการเป็ดด้วย ทางนี้ครับปันเป็ด แล้วก็มีนี่หอคอย หอคอยชมวิว
อ่ะมีรถเลย
ครับพี่น้องบรรยากาศ
งามจะบอกเอาลูกทุกคนหรือเปล่า
งาม งามเบิดอ่ะ คุณพี่น้อง บรรยากาศเนาะ สวยงาม อันนี้พาพี่น้องลงไปเบิ่ง เฮ้ย มันแมนบ่ล่ะ บ่พาหักบ่ล่ะ มันแมนบ่ล่ะมันบ่พาหักบ่ล่ะ นี่ครับพี่น้อง <laughs> จุดลงไปถ่ายรูป นี่ครับโอ้ยบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง ครับ วิววิวภูเขาทางนั้นงามแฮง นี่ครับพี่น้อง วิวต้นสน เอ้ย <laughs> มามามา สวยงามครับพี่น้อง น้ำพุกลางแม่น้ำ สถานที่ท่องเที่ยวครับ
เจ้าถ่ายรูปทุกคนเอาถ่ายตอนคอยไปนั่ง
นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นจุดชมวิวครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ อี พี สามพี่น้องเบิ่ง
ข้างนี้แล้วอันตราย
ครับนักท่องเที่ยวเพิ่นมาถ่ายรูปผม ลงไปสัมภาษณ์เพิ่น
ได้แล้ว
คนอีสานอยู่วะนี่
คนอีสานเลย
เอ้ยนักท่องเที่ยว
สาวอำนาจด้วยนี่
สาวอำนาจครับสาวอำนาจ
เออได้แล้ว
ไหนเนาะ
มามากันจะคนเนาะครับ
โอ้
ฮะ
ไป
มาพ้อกันอยู่นี่ครับ
มากันจะคนครับ
หลายคนรู้
มามามาหลายคนอยู่ครับ
จะสาวอยู่เลย
เหรอเออ นี่ครับเพิ่นก็มาเที่ยวคือกันมาสันมาพ้อกัน คนอีสานคือกันครับ นี่ครับบรรยากาศ
อืม
เอาพี่น้อง บ่าวเอ๋ก็สิ ถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศนี่เนาะพี่น้องมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ นี่ครับบรรยากาศ ครับพี่น้อง พบกันหน้าคลิปใหม่ครับอยู่ดีไม่แห้งครับผมสวัสดีครับ
อ่ะกลางหลังเด้อ